ก็มาจัด Shockwave นะครับพี่หลังจากที่เช็คทรง อัพไซต์น้องชายไป2 week เป็นยังไงบ้างครับหลังฉีดไป
เราฉีดไป มีน้องชายดีขึ้นมากเลยครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นตามที่ต้องการครับผม
ดีขึ้นเนาะ โอเคทรงมาแล้วนะครับนะ
โตมาใช่
ก็2อาทิตย์เนี่ยตัวฟิลเลอร์ก็จะเริ่มเข้าที่นะครับแล้ววันนี้ก็เลยมาจัด Shockwave หน่อยพวกนี้มันจะสร้างเส้นเลือดใหม่ไว้เหมือนเขาเรียกว่าป้องกัน นกเขาไม่ขันป้องกันไว้ดีกว่าแก้เท่านั้นเองนะครับเนาะแล้วก็ถ้าใครเนาะแต่ถ้าใครแบบมีปัญหาถ้ามีเพื่อนมีปัญหาก็แนะนำได้นะครับผมอ่ะถามหน่อยว่าหลังจากที่เติมฟิลเลอร์ไปแล้วอะครับมันดูแลยากมากไหม
ไม่ยากเลยครับผมจริงๆแทบไม่ต่างจากตอนยังไม่ทำด้วยซ้ำ
เออ เท่านั้นเองเนาะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ได้น่ากลัวเลยครับผม
เพราะเห็นบอกว่าไม่เคยฉีดหน้าด้วยถูกไหม
<chuckles> ถูกต้องครับ
อันนี้คือมาปุ๊บจัดเลยจัดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ยังไม่เคยฉีดหน้ามาก่อนเนาะอาจจะไม่เข้าใจว่าแบบฟิลเลอร์คืออะไรเงี้ยแต่ถ้าใครมีแฟนเคยฉีดอยู่แล้วเงี้ยแฟนก็น่าจะเล่าให้ฟังได้นะว่าสาวๆก็เติมฟิลเลอร์กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับยังไงหมอขอไปทำ
ถูกต้อง
Shockwave ต่อก่อนนะ ให้มันแข็งแข็งฟิตฟิตเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ